เดี๋ยวที่ไว้อยู่ครับ
รถตู้
กำลังหาที่ไว้ครับ เพียบเลยครับผม ยังไม่หมดครับ
ไปแจก
ใช่ค่ะ อันนี้จะไป
ที่หนึ่ง
คือเด็กอำเภอเมืองของเราจะกระจายกันไปอำเภอเมืองมีทั้งหมด 14 ตำบล วันนี้เราจะไปประมาณสัก 3 ตำบลก็คือระยะเวลาเราสั้น อันนี้ก็จะไปมอบทีหลังนะคะ เดี๋ยวมอบแล้วจะถ่ายรูปส่งไปให้ดูนะคะ นี่จะเป็นตำบลน้ำหมานค่ะ เหลือไว้ก่อน เหลือไว้ 3 หลัง เย่
ไปทำแต่ให้น้อง
ใครมาหาลูกฮะ
บอยทำให้น้องๆมาทางนี้หน่อย
ใครมาหาลูก
ซี
เขาก็ดัดไม่ได้
เหรอ
ครับเขาอยู่อย่างนี้ของเขาอยู่แล้ว ดัดไม่ได้เลยนะ
กรุงเทพเอาของมาให้เยอะแยะเลย
เดี๋ยวไปนั่งตัวนั้นถ่ายรูปก็ได้
เห็นไหม
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยสู้
สู้ๆลูก
สู้
สู้ๆดูกล้อง
ทำมือสู้ๆสิก๊อต
ทำมือสู้ๆอย่างนี้
นี่
เห็นไหม
เอ๊ะเข้าใจพัฒนาการสมอง
กล้ามเนื้อเกร็งเพราะว่าตอนเด็กๆน่ะฝึกได้อยู่แต่ว่าพ่อกับแม่ก็ไปทำงานไม่มีเวลาน้องก็เลยแบบ คือ
มันก็เลยยึดไปเลยเนาะ
เด็กร่างกายใช่ค่ะเด็กร่างกายต้องทำทุกวันต้องมีเวลาให้แต่ว่า
อืมใช่ใช่
เราก็ต้องเนาะด้วยปากด้วยท้อง
ค่ะ อืม
ก็ไม่มีเวลาก็เลยเขียน
อันนี้
มาหาเด็กเด็กออทิสติกครับ
อ๋ออันนี้หลังที่สอง
ติดกับบ้านท่าเขตติดกับเชียงคานเลยครับไกลมาก
ไอ้บอยของจะลง สวัสดีครับก่อน มีเบียร์สวัสดีครับก่อน
ดี
ครับ
ขอบคุณ
สิลูก
ขอบคุณครับผู้ใหญ่ใจะดีก่อนเร็วคนเก่ง
ครับ ขอบคุณครับเร็ว
นะลูก
เอามือขอบคุณครับ
ทำยังไงครับ
บอก
ครับเมื่อกี้เราก็ไปหาน้องนีเวียนะครับน้อง ศักดิ์นรินทร์วงลา เป็นเด็กออทิสติกนะครับเด็กออทิสติกมักจะหน้าตาดีขาวๆอย่างนั้นแหละครับแต่ ภายนอกอาจจะดูเหมือนคนปกติแต่ว่าน้องเขามีพฤติกรรมที่ไม่เหมือนคนปกติคือจะเป็น ออทิสติกไปเลยครับ ในทางการแพทย์เขาระบุว่างั้นครับ ส่วนฐานะทางครอบครัวก็ถือว่ายากจนมากครับเพราะตากับยายเขาจะอยู่กับแม่เขา แล้วก็น้องคนนึงซึ่งน้องเขาเนี่ยจะปกติ ตากับยายเขาเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วครับก็เหลือแต่แม่ส่วนมีพ่อพ่อก็ไม่ค่อยอยู่บ้านไปไปมามาไม่ค่อยรับผิดชอบอะไรครับ แม่ก็มีอาชีพ ไงอะ รับจ้างทำ ดอกไม้จันทร์ขาย ทำ100 อันก็ได้เงินแค่5 บาท5 บาทหรือ10 บาทวันนึงแกมีเงินอยู่10 บาทแกไปซื้อแลคตาซอยมาผสมน้ำให้ลูกกินเพราะว่าต้องเหลือนม ไว้ให้ลูกไปเอาไว้ผสมน้ำให้ลูกกินวันต่อไปอะครับ นี่คือฐานะทางบ้านแกครับ
จะเป็นพิการซ้อน 13 คือจะมีร่างกายแล้วก็สติปัญญา แล้วก็ถ้ากินอะไรเข้าไปมากๆก็จะท้องตรงนี้ก็จะปวด
อ๋อ
แต่ถ้าเขาปวดมากๆพี่สาวเขาบอกว่าเขาสามารถที่จะเอานิ้วนำมาจิ้มจิ้ม
ตัวเย็นนี่
บอกว่าคือเขาปวดมากเจ็บตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาบอกไงครับสื่อสาร
เขาบอกสื่อสารด้วย
สื่อสารด้วย
สาร
กายภาษา
กาย
ด้วยกาย
กาย
อืม
ค่ะถ้าตื่นขึ้นมาพี่สาวเขาบอกว่าถ้าไม่เห็นแม่หรือไม่ได้ยินเสียงแม่ก็จะไม่ร้องอารมณ์ไม่ดีแต่ถ้าวันไหนตื่นขึ้นมาเห็นแม่เห็นพี่สาวอย่างนี้ก็จะร้อง
อ๋อ
จ้าอี
ส่งเสียงอย่างเงี้ยค่ะ
จ้าอี จ้าอียายเพิ่นไปไหนครับไปให้งานที่
ไปได้เหอะไป
อ๋อ
เที่ยว